สวัสดีครับผมเอิร์ธจาก NET Construction นะครับ วันนี้ก็พามาดูความคืบหน้าของงานสร้างบ้าน 2 ชั้นที่อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนงานที่เป็นงานเดินท่อระบบงานไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของงานก่อฉาบที่อยู่ในขั้นตอนการ ตีตะข่ายกันแตกนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับหลังจากที่ได้เดินตรวจสอบนะครับในส่วนของงานท่องานระบบไฟนะครับแล้วก็ งานก่อฉาบนะครับ งานไฟเนี่ยตามจุดต่างๆหลักๆที่ต้องเช็คเนี่ยก็คือแนวดิ่งของการกรีดท่อแล้วก็ ตำแหน่งต่างๆของปลั๊กไฟตามแบบนะครับ ส่วนในงานก่อฉาบตอนนี้ก็คือเช็คตำแหน่งของตัวตะแกรงนะครับว่ามันครอบคลุมระหว่างรอยต่อตัว ระหว่างอิฐแดงกับทับหลังหรือเปล่านะครับหน้างานต่อไปก็จะมาดูความคืบหน้าในงานเดินระบบไฟฟ้ากันต่อนะครับแล้วก็งานสุขาภิบาลถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
NET Construction สร้างสรรค์งานวิศวกรรมเพื่อคุณ